อี พี นี้เรามาดูผลลัพธ์ของทุเรียน ต้นนี้หลังจากฉีดไปได้ครบวันนี้วันที่สิบห้าพอดี ก็ฉีดไปสองครั้งแล้ว นี่ครั้งที่สอง แล้วผมจะมาดูว่าการที่เราใช้สองตัวนี้เทคโนกรีนและไบโอกรีน จากบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ปรับสภาพดิน ปรับสภาพน้ำ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นช่อดอก อ่า เนี่ยดอกดอกที่ว่าแตกออกมาเนี่ยหลังจากฉีดนี่ครบสิบห้าวันแล้วนะสิบห้าวันนี่ครั้งที่สองเนี่ย อันนี้ก็อย่างละหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เช่นกัน แต่เรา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 จะเน้นเน้นลำต้น แล้วก็อ่าที่กิ่งมันนิดหน่อย ส่วนที่เหลือเราก็อ่าบริเวณรากเพื่อกระตุ้นอ่าเซลล์เซลล์ของพืชให้อ่าไปเร่งกระบวนการเจริญเติบโต หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยจะทำให้อ่าทุเรียนเนี่ยจะติดลูก เพราะมันจะไปช่วยในเรื่องของก้านที่เหนียวขึ้น จะไม่ทำให้ทุเรียนตกหล่นอ่าต้นเล็กๆนี่ยิ่งดี เราสามารถฉีดได้ทั้งใบทั้งรากทั้งต้นได้ทุกอย่าง ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็ปริมาณก็เช่นกัน ใช้เช่นกันหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร อ่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปเราต้องฉีดอ่าบริเวณช่อดอกด้วย เพื่ออ่ากันแมลงด้วยอ่าถ้าพอเป็นช่อดอกนี่จะจะเริ่มจากว่าฉีดอ่ายี่สิบห้าวัน เราจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเดือน กันเชื้อราด้วย จะฉีดแต่เราจะไม่ได้ฉีดว่าแบบอ่ารดน้ำชุ่ม คือฉีดพรมๆ แต่อย่างน้อยต้องเลยสิบวัน เพราะว่าไอตัวสารเคลือบเบื่อไปโดนใบโดนอะไรมันอ่าสังเคราะห์แสงมันจะทำไม่ได้ ถ้าท่านใช้ตัวนี้ผลผลิตเพิ่มจะมีเงินเพิ่มขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ